กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มเพลงให้โชว์หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรานะคะ จะมีวิธีการยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้า ไอ จี จากนั้นให้ทุกคนกดรูปโปรไฟล์มุมล่างนะคะ ขวามือ รอสักครู่นะคะ อ่า จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ อ่า อ่า พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนหาคำว่าเพิ่มเพลงในโปรไฟล์ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ หน้านี้เขาก็จะให้เราเลือกเพลงสำหรับโปรไฟล์ของคุณก็คือว่าเราอยากจะเอาเพลงอะไร หรือเราชอบฟังเพลงไหนก็ให้เราเลือกเพลงนั้นเข้าไปนะคะ อ่ะ ก็ให้ทุกคนกดกากบาทเนี่ยนะคะ อยู่ตรงวงกลมสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ อ่ะ กดเข้าไปเลย อ่า หน้านี้ก็จะเป็นเพลงนะคะ พอเรากดเข้ามาก็ให้เราเลือกว่าเราอยากได้เพลงไหน หรือว่าเราชอบเพลงไหนก็ให้ทุกคนกดติ๊กเข้าไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็จะเลือกเป็นเพลงนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไป อ่า แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ ตรงอักษรสีฟ้า อ่า จากนั้นนะคะ ก็บรรทัดข้างล่างนะคะ ก็จะมีให้เราใส่คำบรรยาย อ่า ทีนี้เราอยากใส่คำบรรยายอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า พอเราใส่เสร็จแล้ว ให้ทุกคนกดลูกศรติ๊กถูกนะคะ อยู่มุมบนขวามือ กดเลย อ่า จากนั้นให้ทุกคนกดติ๊กถูก เหมือนเดิมนะคะ ตรงที่เดิมเลย อ่า ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าหน้าโปรไฟล์ของเราได้ขึ้นเพลงที่เราได้เลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตรงคำบรรยายนะคะ ที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะขึ้นอยู่บรรทัดข้างล่างต่อจากเพลงที่เราเลือกเมื่อกี้เลยนะคะ เห็นใช่ไหมคะว่านี่มันแสดงอยู่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มเพลงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี นะคะ ก็ให้ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ